<laughs> กูรอดแล้ว รอดแล้ว
เดินมาทั้งสี่คนพร้อมกัน
น้ำเย็นมาก
เมื่อกี้มีไม่ได้
มี
ออกไปจานเดียวเหรอคะ
จานเดียว
There is
แล้ว
มาและจ้า
ก็อาหารมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่
ลานเลิงปอยนิมมานซอยเจ็ดนะครับจังหวัดเชียงใหม
จังหวัดเชียงใหม่
่
ก็คืออันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นร้านของเพื่อนผมสมัยมัธยมเลยนะ
นานมาก
ใช่ ก็คือหนีมาอยู่เชียงใหม่ไง ก็เลยแบบว่าตามมาชิมอาหารซะหน่อย แต่ว่าอันนี้คือ คือมาเนี่ยก็คือตรงๆ อาหารเนี่ยชิมก็พูดตรงๆ อร่อยก็คืออร่อย ไม่อร่อยก็คือบอกไม่อร่อยนะ
ดีมาก คือมาแบบไม่นัดหมายอะไรเลย
<laughs> มาแบบเรียวๆเลยนี่คือมาวันเดียวแล้วก็บุกมาหาเลย
<laughs> อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันว่าอันนี้เป็นเมนูนะตัวแรก
ตัวนี้เป็นชื่อว่าไก่สปะเพราะว่าสปะเนี่ยมาจากภาษาเมืองแปลว่ามากมายหลายหลายอย่าง
อืม อ่า
เราก็จะสื่อว่าไก่ตัวเนี้ยมีสองซอสเออมีซอสที่อยู่ในไก่จานเดียวอะไรแบบเนี้ยเออซอสสปะประมาณนั้น
อ่าฮะ ก็คือมีสองตัว เดี๋ยวลอง่
ใช
ชิมเลยแล้วกัน
อ่าตัวแรกที่ที่ที่คุณไปกำลังชิมก็คือเป็นไก่ซอสมะขามนะครับกระเทียม
คือไก่กรอบมาก
อ่าฮะ
เพราะว่า เมื่อกี้ไปดูในครัวแล้วเขาทอดใหม่ๆเขาไม่ได้ทอดค้างไว้
ทอดใหม่ๆเลย
แล้วก็น้ำมันเปลี่ยนทุกวันแน่นอนไม่ดำ
ใช่ เป็นทุกวัน อ่าฮะเป็นทุกวันพระ
ฮะ โอเค แสดงว่าวันนี้วันพระเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้วันพระวันพระ
เออลองดู ไม่รู้จะได้ยินเสียงกรอบไหม เพราะวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลสไง อืม กรอบ
ได้ไหมได้อยู่เนาะ
อืม
เออ
อร่อยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยรสชาติจะเหมือนเข้มข้นอยู่นะ
เข้มข้น
เพราะว่าต้องบอกว่าที่นี่เป็น เอ่อเขาเรียกว่า อ่ะ
อ่าเป็นร้านกินดื่มเป็นร้านกินดื่มอาหารมันก็ต้อง
ดริงอ่าก็คือจะสไตล์สไตล์นั้น
รสเข้มข้นรสจัดจ้านนิดนึง
แต่คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้จัดแบบว่ากินไม่ได้อ่า
เค็มจัดอะไรใช
แต่ว่าคือต้องพูดว่าบางคนที่กินรสชาติแบบอ่อนก็คืออันนี้ก็คือรสจัดเหมาะสำหรับกินกับเครื่องดื่ม
่ ใช่
อืม แต่ว่า
เข้ากับนิมมัน
ตัวผมอะกินรสอย่างนี้อยู่แล้วคืออร่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
ก็จะเป็นไก่กับราดซอสเผ็ด
อืม
นะครับ
มันเป็นมันเป็นสไตล์เกาหลี
คล้ายๆแต่ว่าเอาความเป็นล้านนาความเป็นภาคเหนือเนี่ยมาใช้
อืมก็คือ
พวกน้ำพริกตาแดงพวกอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นซอสนะฮะ
อืม แต่ว่าแต่ว่ามีความเป็นเหมือนเกาหลีอยู่เหมือนกินไก่
ไอซอสไอโคจูจัง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
มันค่อนข้างคล้ายๆกัน
อร่อยอร่อย ส่วนส่วนตัวชอบเกาหลีอยู่นะ
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยมีมีชื่อว่ากุ้งกระเทย
กุ้งกระเทย
อ่าฮะจริงๆแล้วชื่อมันเนี่ย
มี
มันไม่มีที่มาหรอก มันมาจากการว่าลูกค้าเป็นเพื่อนกันมากินข้าวที่ร้าน
อ่า อ่า
ปกติที่ร้านจะมีกุ้งสดอย่างเดียว แล้วเพื่อนบอกว่าอยากได้กุ้งที่มันทอด
อืม
เราก็เลยเอากุ้งไปทอด แล้วก็ใส่ซอส ปรากฏว่าเพื่อนกระเทยชอบมาก
อ๋อ
ก็เลยตั้งเป็นเกียรติประวัติว่ากุ้งกระเทย อะไรอย่างนี้
มีดูมี story นะ
ใช
ใช่ไหม่ ลองชิม อืม อร่อย คือกุ้งอ่ะ ทอดกรอบ
อือหือ
เรารู้ว่าแป้งดีคืออันเนี้ย กินกินได้ทั้งตัว
ใช่ใช่
อร่อย คือตัวแป้งอ่ะ แป้งอร่อยอ่ะ
จริงๆแป้งเราผสมเองหมดเลยนะทำทุกอย่างเองหมดเลย
แล้วเค็ม อืม แล้วอันนี้
อันนี้เป็นยำเป็นยำไก่ทอดแต่ว่าเราตั้งชื่อเป็นยำลาบเมือง ก็คือเอาความเป็นลาบของภาคเหนือที่มันใส่เครื่องเทศอ่ะเอามาใส่ในน้ำยำด้วย อ่าฮะ กลิ่นมันก็จะแบบหอมหอมรสจัดจ้านนิดนึง แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นลิ้นคนกรุงเทพเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ลองนะอร่อยมาก
ชิม อืมได้กลิ่น กลิ่นเหมือนหม่าล่า
กลิ่นมะใช่มันเป็นกลิ่นมะแขวนมะแขวนเป็นพืชวงเดียวกับไอพริกฮวาเจียวใส่ในมาล่า
อืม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  ใช่ตัวนี้มีกลิ่นมีกลิ่นมะแขวน
อ่าฮะ
คืออารมณ์เหมือนมีหม่าล่าแต่มันมะแขวน
ใช่แต่มันจะไม่ชาแค่นั้นเองเออ
อืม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  วันนี้ก็แบบ เปรี้ยวดี อร่อยเลย แล้วก็กินกับไก่ทอดก็คือเข้ากันดี อ๋ออันนี้มะเขือเทศ
ใช่ภาคเหนือเนี่ยมะเขือส้ม
อืม
ก็คือมันเปรี้ยวว่ากันเถอะ
อร่อย
กินตัดรสชาติกันพอดี
แล้วก็อันนี้ที่
ที่เมื่อกี้ไปจ่ายมาตัวนี้ก็คือเป็นมาม่าอีเลิงไฟลุก
เบสสอนทำ
มาม่าอีเลิงไฟลุกนะฮะ
ซึ่งอันนี้มีเฉพาะที่นี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือต้มต้มเส้นก่อน
ต้มมาม่าใช่ครับคือมาม่าเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากขนมจีนน้ำเงี้ยว
อืม
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทำไมเราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมทำเป็นมาม่าไม่ได้ทำเป็นแบบเหมือนของเกาหลีอะ อะไรประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นเมนูนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงกันว่าทำยังไงให้มันอร่อย
อืม แล้วมีแบบเทคนิคการต้มเส้นอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
มีครับน้ำต้องเดือดก่อนเนาะถ้าน้ำไม่เดือดต้มไม่ได้จ้ะ ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้มไม่ให้มันเละจนเกินไป เราต้องให้มันเส้นมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีความหนึบหนับอยู่ข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เส้นได้แล้ว นะครับ ก็จะมีความ นุ่มแบบนี้ แต่ว่าต้มนานเกินไปเนี่ยมันก็จะเละ อันนี้จะใส่หมูเด้งลงไปด้วย นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำมันงา น้ำมันงานะครับลงไปนิดนึง อันนี้คือซีอิ๊วเราจะไม่ใส่นะฮะ อันนี้เป็นน้ำมันหอมแดงเจียว นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่เป็นซอสสูตรลับของร้านนะครับ ก็คือเป็นซอสอีเลิงไฟลุก อันนี้คือก็เอาตัวน้ำพริกน้ำเงี้ยวเนี่ยมาทำเออ
ก็คือเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
ใช่
นี่เราไปชิมดู
อ่า จากนั้นเราก็จะลงจานคุณเตี้ยวขอหมูกรอบหน่อย
วันนี้ใส่คือใส่หมูมีหมูกรอบด้วย
อ่ะวางเลย เชฟอ่า จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ต้ม นะฮะ ใส่ไปเลยสองฟองนะฮะ จากนั้นเราก็จะมา กินกับกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียว ใส่เยอะๆหอมมาก แล้วก็พริกทอด นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่กินแหนมด้วยแตงกวา ชื้อแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ ตกแต่งด้วย ผักชี มะนาว นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ โรยงาขาวลงไปด้วย เสร็จแล้วมาม่าอีเลิงไฟลุก นี่
อืมเวลากินทำไงคลุก
เราก็จะบีบมะนาวก่อน บีบมะนาวแล้วคลุกให้เข้ากัน คือตรงนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากมาม่าเกาหลี
บีบ อืม
นะครับ เอามาผสมกับความเป็นน้ำเงี้ยวของภาคเหนือกลายเป็นมาม่าแห้งอีเลิงไฟลุกตัวนี้
คือไม่ต้องบีบหมดไหม
เวลา อะไรนะหมดเลยก็ได้ครับ
บีบนิดเดียว
คือ กินทุกอย่างเหมือนกับ น้ำเงี้ยวเลย ใส่มะนาว ใส่กระเทียมเจียว แล้วคลุกให้เข้ากัน อ่า
คือน่ากินอ่ะ
อันนี้จะขายดีมากนะ คนชอบสั่ง
เออคือคือคือต้องบอกว่าแถวนี้เนี่ยคือเอ่อใกล้มหาลัย
มชใกล้มช
ใช่ก็คืออาหารก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ใช่ เป็นเมืองฟิวชั่น
เป็นเป็นฟิวชั่นใช่
ใช่แล้ว
แต่เป็นฟิวชั่นกับภาคเหนือนะเพราะว่าอันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ไง
ใช่แล้ว เวลากินกินให้ครบนะ กินกับหมูกินกับหมูกรอบกับไข่อะไรแบบนี้เข้ากันมาก
กินให้ครบ
เห็นช่างกล้อง กลืนน้ำลาย
เออเห็นคือให้เพื่อนดูกล้องอยู่ตอนนี้มันหิวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะรีบชิมแล้วก็เดี๋ยวให้ลองชิมดู
เป็นไงบ้าง
อืม หมูกรอบกรอบ อร่อย คือมันก็จะ ง่ายๆเนาะ
กินง่ายๆใช่
หอมๆอืม อร่อย
คือเราอยากทำอาหารที่แบบคนไม่ต้องคิดเยอะมาแล้วก็สั่งให้กินได้หลากหลายอะไรแบบเนี้ย
อืม คือจริงๆก็มีหลากหลายเมนูที่เนี่ย เนี่ย มีเยอะแยะเดี๋ยวให้ให้ดูคร่าวๆ
มากมาย
<laughs> มีเยอะแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยมีเครื่องดื่มเฉพาะของที่ร้าน
มีมี ใช่ ใช่ อ่ะใครมาเที่ยวก็แวะมาแล้วกันเนาะ
อ่าแล้วก็คือคือที่นี่ไม่ได้มีแต่เขาเรียกอะไรนะเป็นลานลานเริงปอยแต่ว่ารวมหลายๆร้านอยู่ที่นี่
ยินดีต้อนรับ ใช่ก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านยำ
มีอะไรบ้าง
ร้านเครื่องดื่ม
แล้วข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังกำลังจะทำเป็นเหมือนอาหารเย็น
อ๋อ
จะเอาอารมณ์แบบ คือจะเน้นเป็นยำส้มตำอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบคึกๆขึ้นมาก็ทำเป็น chef's table บ้างก็มีเหมือนกัน
เอางั้นเลยเหรอ
แต่ว่าทำทำเป็นแบบไม่เป็นทางการคือชวนเพื่อนมานั่งกินกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก็บตังค์เพื่อน
เออแล้วจะชวนจะชวนไหม
มา
โอเคถ้าตามนั้นเลย
เนาะเดี๋ยวรอบหน้าจัดเต็ม
<laughs> เดี๋ยวมันพูดแล้วนะว่าถ้าทำ chef's table จะชวนมาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู
ได้
โอเคก็จริงๆวันนี้ก็ประมาณนี้คือชิมให้ดูก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยก็แบบประสบปัญหาโควิด
เศรษฐกิจใช
ใช่ก็คือแบบว่า
่
ตอนนี้ก็คือต้องช่วยกันแบบว่าให้ให้มาเที่ยวนิดนึงเพราะว่าคือไม่มีใครช่วยเราได้แล้วนอกจาก
ใช่แล้วใช่แล้ว
ช่วยกันเอง
ใช่
ก็คืออยากให้มาแบบช่วยเออมากินอาหารก็ได้ใช่
จับจ่ายใช้สอยมากินข้าวให้เศรษฐกิจได้ขับเคลื่อนต่อ
คือไม่จำเป็นต้องมานั่งกินเครื่องดื่มอ่าคืออาหารก็กินได้อร่อยมานั่งคุยกับเพื่อนเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว เครื่องดื่มก็อร่อย
เออไม่ใช่คือเครื่องดื่มอร่อยแต่หมายถึงว่าอ่า
ไปเลยน้ำเก๊กฮวยลำไยกินคู่กันดับเผ็ดไงเอออะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า ก็โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้เบสไปดูแลลูกค้าต่อก่อนเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะกินอาหารกับเพื่อนต่อเนาะแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปร้านไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับติดตามไว้นะเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีเทคนิคมีสูตรอาหารที่ไม่เหมือนกั่นแล้วก็ที่ผมไปเนี่ยเอ่อ
ใช
ทางร้านเขาก็ยินดีที่จะให้ดูว่าเออวิธีการทำเป็นยังไงเนาะ
อ่าฮะ
ก็เราก็ไปประยุกต์ใช้ได้เนาะ ก็ดูเป็นไอเดียสำหรับใครที่อาจจะอยากเปิดร้านอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเผื่อจะได้ได้แรงบันดาลใจบางอย่างเนาะ
อ่าหรือใครอยากกินก็ มา
นะปักหมุดไว้เลย
ใช
นะครับ
่โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครั้บ
ได ครับโอเค
ครับนะ
นี่กินหมูกรอบด้วยดิ นี่หมูกรอบ
ชิ้นใหญ่มาก
อืม โอเคไหม
ก็หลังจากนั้นนะครับ พอช่วงเช้านะครับ ผมก็บินกลับไฟล์เช้านะครับ ก็พอมีเวลานิดนึงผมก็เลยมาที่ร้านข้าวซอยนะครับ อันนี้เป็นร้านข้าวซอยของลุงประกิต ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยดังมากๆนะครับในโซเชียลนะครับ แล้วก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เชฟเอียนนะครับชอบมากินนะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยได้ฉายาว่าเป็นข้าวซอย Netflix นะครับ เพราะว่าเคยออกในสารคดีอาหารนะครับ ทางช่อง Netflix แล้วนะครับ นี่คือลุงประกิตนะครับ ก็แกก็มีอายุแล้วก็ยังทำเองอยู่นะครับ วันนี้ผมมาร้านเปิดปุ๊บผมก็เข้ามาเลยครับ คนก็พอมีนะครับเนี่ยแกทำแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ เนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นอะไรเนี่ยหม้อแบบใหญ่มากๆ คือดูแล้วแบบน่าจะขายดีนี่ขนาดวันธรรมดานะครับ แกยังทำแบบเยอะขนาดนี้ไม่ใช่วันที่เป็นวันหยุดนะครับเนี่ยวันธรรมดาแกยังทำเต็มหม้อขนาดนี้คิดดูครับ แล้วก็ข้าวซอยแกน่ากินมากๆกลิ่นหอมนะครับสีสันเนี่ย
เงาเสา
สวยน่ารับประทานนะครับ แกก็จะมีพริกขั่วนะครับต่างๆ แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆมาให้นะครับ วันนี้ผมสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อตุ๋นนะครับนะ เพราะว่าน่ากินมาก แล้วก็ผักกาดดองกับหอมแดงนะครับ ก็กินคู่กับตัวข้าวซอยเนื้อนะครับเนี่ยเนื้อหั่นมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อนุ่มเส้นก็คือส่วนตัวคิดว่าเหมือนปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าน้ำซุปของแกนะครับ ก็คือผมคิดว่ามีความต่างนะครับ น้ำซุปเนี่ยจะเอ่อไม่ไม่ได้ข้นมากนะครับนะ แล้วก็เวลากินก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะครับ นี่เพื่อนผมก็ชิมน้ำซุปนะครับ คือเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าเผ็ดนะครับแต่ว่าคือเขาเองก็เป็นคนไม่กินเผ็ด
โคตร โคตรเลย
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมผมชอบนะครับ คือรสกลางๆนะครับ กลมกล่อมกำลังดี ไม่จัดจนเกินไปนะครับ ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะครับ คืออร่อยกลมกล่อมลงตัวนะครับนะ
เข้มข้นมาก
ชามนี้ก็รู้สึกจะอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทนะครับนะ ซึ่งเป็นเนื้อนะครับ เนื้อตุ๋นนะครับ เนื้อตุ๋นนุ่มมากๆ คือดีดีเลยครับนะ
เปลี่ยนก่อน
คือผมเองเนี่ยกินหมดเลยน้ำยังเกือบหมดนะครับนะ เพื่อนผมก็ ค่อยๆกินเพราะว่าเผ็ดนะครับ เพื่อนผมไม่ค่อยกินเผ็ด คือยังไงก็อยากให้มาลอง
พอแล้วเดี๋ยวเผ็ดเกิน
เอ่อขอเชิญลูกค้าทุกทุกท่าน มาเชิญมากินข้าวลาข้าวซอยที่ร้านลุงประกิตกัดก้อม
หรือว่าร้านอะไรข้าวซอย
อ่า
Netflix
ข้าวซอย Netflix ครับ
อ่า ครับ
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องกลับแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเครื่องแล้ว อันนี้ก็ต้องรีบขับรถนะครับ ไปคืนแล้วก็รีบไปขึ้นเครื่องบินช่วง เอ่อ สิบเอ็ดโมงเลยนะครับนะ เพื่อกลับกรุงเทพเพราะว่ามีเวลาน้อยมาก แต่ก็คือสรุปแล้วว่าเชียงใหม่เนี่ยเที่ยวหนึ่งวันได้นะครับนะ ก็คือบินไฟล์เย็นไปถึงนู่นนะครับ ก็เที่ยวตอนคืนนิดหน่อย แล้วก็อีกหนึ่งวันเต็มๆก็เที่ยวให้เต็มวันเลยนะครับ แล้วก็บินกลับตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายก็ยังกลับมาทำงานได้นะ